The Secret Line Official Account ตอนที่ 16 Profile Photo and Cover Photo บน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินวา IT 25 ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ 150 แล้วนะครับ เป็นคลิปสอนการตั้งค่ารูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ Cover Photo แล้วก็ทำการแก้ไขใน PC นั่นเอง เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับเป็นคลิปที่ 137 ผมได้สอนทำการแก้ไขในมือถือนะครับ ก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับ กดที่ตัว i ขวามือบนของวิดีโอได้เลยนะครับ จะมี playlist นะครับ กดเข้ามานะฮะ จะมีสอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube แล้วก็ล่าสุดนี่คือ Line Official Account นั่นเอง โอเค ก็เปิดหน้าต่างของโปรแกรม Google Chrome มาได้เลยนะครับ จากนั้นให้พิมพ์ URL ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวลิงก์นี้นะครับ จะ Copy ไปไว้ข้างล่างวิดีโอนะครับ ตรง description สามารถ Copy ไปใช้งานได้ทันทีนะจ๊ะ โอเค ก็กดใช้งานได้เลยนะครับ ผ่าน Computer ที่ปุ่มนี้นะครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ จะมีรายชื่อของบัญชีนะครับ ก็กดเข้ามาได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้ครับ ก็คือหน้าต่างหลักนะครับของ Line Official Account บน PC นั่นเอง ให้เรากดตรงนี้นะครับ ตั้งค่านะครับ ขวามือสุดครับ ยกมือมาครับ ตั้งค่าไปครับ ตรงนี้ครับ จะเป็นหน้าต่างการตั้งค่าบัญชีนั่นเอง ตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับ 20 ตัวอักษรนะครับ แต่การเปลี่ยนชื่อนะครับ จะเปลี่ยนชื่อได้ต่อครั้งก็คือ 7 วันนะครับ เปลี่ยนทีแล้วก็หยุดไปอีก 7 วันนะครับ สามารถเปลี่ยนใหม่ได้นะครับ แต่เราไม่ควรเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ มันจะทำให้เราเสีย personal branding ได้นะจ๊ะ โอเค ก็สถานะก็สามารถแก้ไขได้ตลอดนะครับ 20 ตัวอักษรนั่นเอง ส่วนรูปโปรไฟล์นะครับ ก็ข้อกำหนดนะครับ ก็จะขนาดนี้นะครับ 640 คูณ 640 พิกเซลนะครับ สูงสุดได้ถึง 3 เมกะไบต์นะครับ รองรับไฟล์ jpg jpeg และก็ PNG นั่นเอง ก็สามารถเลือกไฟล์ได้เลยนะครับ ตามนี้เลย ก็นะครับลองใส่ดูครับ กด Open ไป สามารถซูมได้นะครับ จัดแต่งเขยื้อนได้นะครับ ตามนี้เลยนะจ๊ะ โอเค จากนั้นนะครับก็กดบันทึกไปเลยนะครับ นี่ครับ เขาก็จะถามว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไหม คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ได้อีกครั้งในเวลา 1 ชั่วโมงนะครับ ต้องการบันทึกไหม ถ้าบันทึกก็กดบันทึกไปครับ แต่ไม่บันทึกครับ <laughs> โอเค มาที่รูปหน้าปกนะครับ กดเข้าไปแก้ไขได้เลยนะครับ ก็คือ cover photo นั่นเอง ก็คุณสมบัตินะครับ ก็รองรับไฟล์ได้ก็คือ 1080 นะครับ คูณ 878 พิกเซล สูงสุด 3 เมกะไบต์นะครับ รองรับไฟล์ jpg jpeg แล้วก็ PNG นั่นเอง โอเค กดเลือกไฟล์ได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ จะมีนะครับหน้าต่างแบบนี้สามารถ zoom in zoom out ได้นะครับ แต่ผมไม่แก้นะครับ เพราะว่าผมแก้ในมือถือแล้วมัน work กว่านะครับ เพราะว่าเนี่ยครับ เราควรเว้นระยะนะครับ ด้านล่างนะครับ อย่าให้เยอะๆนะ เพราะเวลาเปิดในมือถือนะครับ มันจะเป็นรูปหน้าเราตรงนี้นะครับ มันจะทำให้นี่ครับ ถ้าเราซูมเข้าไปนะ ตรงนี้มันจะปิดทับไปได้นะวิธีการทำรูป cover นะครับ แบบ professional นะจ๊ะ ก็สามารถกดใช้ได้เลยนะจ๊ะ แต่ผมไม่กดครับ โอเค ก็จบแล้ว ง่ายๆครับ ก็สามารถไปติดตามชมได้ที่นะครับ ลิงก์ใหม่เลยครับ Facebook Fanpage นะครับ ก็เป็นแฟนเพจสำหรับอำนวยความสะดวกให้กับเพื่อนๆที่อยู่ใน Facebook นั่นเองก็นะครับ ก็ไปกดถูกใจได้นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ